หลังจากที่เดินมาอีกห้าสิบเมตรนะครับ มาเจออีกสองรังครับผม นู้นอยู่บนนู้นครับ นี่ครับ ไหนล่ะ นู่นนะครับดำๆนู่นนะครับ นี่นะครับผมชี้ดูนะครับนะครับ ตรงนั้นปลายนิ้วมือผมนะครับ สองรังแล้วก็อยู่ตรงนู้น อีกรังหนึ่งครับสูง ซึ่ง ผมจะใช้บันไดพาดนะครับ เป็นไม้ พาดขึ้นไปครับผม ซึ่งสองรังนั้นมีแต่หดๆครับ รังนี้ก็น่าจะโหดครับผม เดี๋ยวผมจะจุดไฟแล้วก็แทงบันไดขึ้นไปนะครับ อยากเตรียมกล้องครับ โอเคนะครับหลังที่สาม หัวน้ำสวยครับ แต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัวน้ำนะครับเกี่ยวมาเมื่อกี้นี่เลือดออกเลย นี่ครับมาเหยียบไฟกันครับ ทำครบใหญ่ครับเดี๋ยวไปอีกรังนึง ตามไปก่อนครับ นี่ครับหัวน้ำสวย น้ำเกี่ยวมือนะครับนี่ นี่ครับ รังที่สามครับ ดูแล้ว เอาไปกินนะครับนี่ลูกกำลังอ่อนเต็มที่ครับ จะไว้ให้มันก็สูง นี่ครับรังที่สาม ครับอยู่ข้างบนนั่น โอเคครับไปรังที่สามต่อครับผม อันนี้เกสรนะครับเกสรดอกไม้อยู่ข้างล่าง นี่ครับติดตัวอ่อน มันจะเป็น จะเป็นดอกทองอุไรนะครับสีเหลืองๆเนี่ย นี่ครับเป็นยาครับทั้งน้ำทั้งเกสร นะครับเก็บของในไปรังที่สามต่อครับ นี่รังที่สี่ครับผม อยู่ในพุ่มหนามเล็บแมวเหมือนเดิมครับ ตัดมาสี่รังเนี่ยหนามเล็บแมวสามครับผม สูงครับ นี่ครับ ต้องใช้บันไดพาดเหมือนเดิมครับผม นี่ครับนู้นอยู่ข้างบนครับผม เดี๋ยวขอยายขึ้นไปตัดครับเดี๋ยวมาลง ดูข้างล่างครับผม ครับ นี่ครับรังที่สี่ หัวน้ำปิดตาสวย นี่ครับหัวน้ำปิดตาสวยนะครับ รังแก่นะครับ นี่ครับรังแก่อยู่นานแล้วครับสามเดือนแล้วจะได้น้ำนะครับช่วงนี้หัวน้ำดีหัวน้ำสวยครับผม นี่ครับ ขออนุญาตเอาลงครับผม เหนื่อยครับ <laughs> น้ำสวยหัวน้ำสวย โอเครังที่ห้าลงมาเรียบร้อยนะครับ ต้นไม้นิดนึงครับเกี่ยวตอนลง นี่ครับหัวน้ำที่สวย จะเดือนห้าแล้วนะครับ อีกสามวันเดือนห้าครับผม อันนี้เดือนสี่อยู่ แต่หัวน้ำยังสวยเหมือนกันครับ นี่ครับลูกแก่ครับผม ล้างๆนะครับ คือจะดูดน้ำให้หมดแล้วก็จะทิ้งรังครับทำใหม่ นี่ครับ ตัดเอาแต่น้ำหวานครับรังเอาทิ้ง ไว้ให้มันคืนครับไม่เอาครับผม นี่ผมรังที่ ที่สี่กี่เดินไปตรงนู้นอีกรังหนึ่งครับรังเล็กเท่าฝ่ามือนะครับไม่เอานะครับอยู่บนหนาม ทิ้งไว้ให้มันครับผม นี่ครับออกหามิ้มครับ เป็นรายได้เสริมนะครับวันหยุด ค่าแรงทำงานไม่พอกินครับผม นี่สวยๆครับผม กินเป็นยานะครับน้ำผึ้งครับผม มันเป็น ที่ได้จากดอกไม้นะครับ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับผม นี่ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ตีผึ้งมิ้มง่ายๆครับ ประโยชน์เดือนสี่เดือนห้าครับน้ำหยดละขออนุญาตเก็บ โอเคครับก็มาเจออีกรังหนึ่งนะครับ <coughs> มันจะมีรังเก่าอยู่ตรงนั้นนะครับรังหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้อีกรังหนึ่งแต่ไฟไหม้นะฮะ <coughs> นี่ครับ รังเก่ามันอยู่ตรงนั้นมันหมดแล้วมันย้ายมาตรงนี้ครับ <coughs> มิ้มมันจะหนีไม่ไกลนะครับจะหนีจากรังเก่ามันไม่ไกลนะครับผม ไปดูรังนะครับ นี่นะครับ มิ้ม สวยๆครับผม รังนี้ไม่ออกหากินนะครับ ทรงก็น่าจะแก่แล้วไม่แก่น่าจะแก่แล้วตูดแหลมๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูเอากันครับตัดกัน ขั้นแรกจุดครบก่อนครับผมจะใช้บวบ จุดแล้วก็ฟันฟันเข้าไปครับถ้าฟันเข้าไปเลยเหมือนรังคลิปที่แล้วนะครับโดนไปสองตัว <laughs> โดนคิ้วนะครับผม เดี๋ยวพยายามตัดครับ นี่นะครับจุดแล้วใช้บวบนะครับผม ผมก็จะเดินเข้าไปเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับ ใช้บวบ โดนควันปุ๊บก็จะหดตัวนะครับ นี่หดแล้วครับผม นี่ หดแล้วแล้วก็จะเอาง่ายนะครับ ผมเคลียร์เลยครับผมอ่อนหรือแก่ อืมกำลังสวยครับผม นี่ครับ นี่ผม มือผมไม่ว่างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดครับ กำลังอ่อนพอดีครับสวยๆเลย เพิ่งจะย้ายมาใหม่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดครับผม โอเคครับลุยกัน นี่นะครับรังอ่อนกำลังสวยครับผม จัดมาแล้วครับ เต็มพอดีครับผม ครับ นี่นะครับเอามาเรียบร้อยครับผม นี่ เพิ่งเพิ่งย้ายมานะครับยังไม่เต็ม น้ำหวานยังไม่ไม่ปิดตานะครับแต่สวยอยู่ คนเยอะไปตัดประมาณ นี่นะครับเดี๋ยวจะออกครับผม เคาะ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 นะครับเคาะก็ออกแล้ว นี่ครับผมเรียบร้อยครับ หัวน้ำที่สวยครับผม นี่ครับในรูในรูรวงครับมีแต่น้ำทั้งนั้นเลย สวยๆครับ รูกำลังสวย เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปครับ